สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel เลยนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของดวงการงานนะครับของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ผมอาจจะผมยาวไว้สักนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ตัดผมเลยมัน ช่วงโควิดเดี๋ยวไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ12 ราศี สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะมีดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์พระศุกร์คือดาวเลข6นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะตอนนี้โคจรอยู่ในราศีสิงห์นะครับ โทษทีไม่ใช่ราศีถูกแล้วโคจรอยู่ในราศีสิงห์นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในเรือนมรณะการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหาก็ได้นะมีปัญหามีเรื่องวุ่นวายใจมีเรื่อง ร้อนใจนะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดใจกันแล้วดีไหมก็อาจจะเกิดผลดีในวันข้างหน้านะเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวในวันที่5ดาวพระพุธเนี่ยนะครับจะย้ายเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยร่วมกับดาวพระศุกร์ในเรือนมรณะนี่แหละนะครับ พระพุธเนี่ยก็มาเป็นมหาจักรแล้วก็มาเป็นราชาโชคนะครับอย่างน้อยๆมันก็มีตำแหน่งที่ดีนะเข้ามาเสริมดาวพระศุกร์เจ้าเรือนกัมมะเนี่ยให้มันดีขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่า มรณะก็คือมรณะการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนเนี่ยกับเรื่องของงานเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยชัวร์ๆนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะ ก็ครึ่งเดือนแรกแหละมันก็มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วก็ดาวพระศุกร์จะแบบเนี้ยนะครับจนถึงประมาณกลางเดือน ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ในราศีสิงห์ตรงนี้เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระพฤหัส มีดาวพระเกตุร่วมด้วยนะคือความวุ่นวายเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นแน่ๆอารมณ์หรือ ความวู่วามไม่ว่าจะเป็นเราวู่วามหรือคนอื่นวู่วามเนี่ยมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นนะครับทีนี้เรามาระวังเรื่องมีปัญหากับผู้ใหญ่ในตอนที่ดาวพุธเข้ามาเนี่ยนะครับไว้ด้วยหลักๆคงเป็นเรื่องอารมณ์ของเรามากกว่าแต่ว่า มันก็ดีอย่างหนึ่งนะผู้หลักผู้ใหญ่มารอบนี้เนี่ยที่เข้ามาไม่อยากให้ไปขัดแย้งเพราะว่าเขามาแล้วเขามีโอกาสที่จะมาช่วยเรื่องความขัดแย้งหรือปัญหาของเราหรืออารมณ์ของเราเนี่ย ให้มันดีขึ้นให้มันไม่วู่วามไม่เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมว่า เอานะชาวลัคนาราศีมังกรคงต้องเป็นเรื่องที่ต้อง ต้องปรับอารมณ์ตัวเองอ่ะแล้วก็ให้ความเคารพผู้ใหญ่เยอะๆนะครับในเดือนสิงหา กลางเดือนแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวดาวพระศุกร์จะย้ายในวันที่14สิงหาคมนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนศุภะนะครับตรงนี้ก็ดีขึ้นนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็พอมีดาวพระพุธเข้ามาช่วยเนี่ยและดาวประจำดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยย้ายก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นสถานการณ์ก็นิ่งขึ้นมั่นคงมากขึ้นดูแล้วปัญหาก็น้อยลงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ก็คงมาช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเบาบางทุกอย่างมันดูนุ่มนวลนะเหมือนเป็นการเฟดตัวเราออกจากปัญหาทำให้ตัวเราเนี่ยมันมีความสบายใจมากขึ้นนะครับมีความหนักแน่นมากขึ้นกำลังใจดีขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่23สิงหาคมเนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะจะย้ายตามมานะครับย้ายตามมาอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าได้รับความช่วยเหลือแหละ จากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่างานเนี่ยก็ยังคงวุ่นวายนะมีปัญหาอยู่นะเพราะดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์และดาวพระเกตเนี่ยก็ยังคง โคจรอยู่ในเรือนมรณะความวุ่นวายเรื่องเจ็บป่วยเรื่องอะไรต่ออะไรนี่ก็ยังคงมีเข้ามาหาชาวลัคนาราศีมังกรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นไปได้ก็อยากให้ใจเย็นเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยมันจะดีขึ้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีจะบอกอะไรกับเรื่องงานของชาวลัคนาราศีมังกรบ้างในเดือนสิงหาคมนี้ผมจะเปิดแค่3ใบนะครับเพราะเราถามคำถามเดียวนะครับใบที่1นะครับเป็นปิ้ง8เหรียญนะครับใบที่2นะครับเป็นKnight of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยนะครับและใบสุดท้ายใบที่3ครับ8ถ้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเอาไพ่ขึ้นมาให้ดู นะครับก็ไพ่ออกมาแบบนี้ก็จัดว่าดีแบบ ก็ถือว่าดีแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกใจเราเท่าไหร่3ใบนี้นะครับ ใบที่1เนี่ยนะครับคือ8เหรียญนะครับ8เหรียญนี่ก็หมายความว่าหน้าที่การงานของเราเนี่ยนะครับที่เราทำไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามานะครับเป็นงานที่อาจจะต้องอาศัยความละเมียดละไมความละเอียดอ่อนเนี่ยไพ่ออกมาอย่างเงี้ยคือชาวลัคนาราศีมังกรจะใจร้อนไม่ได้นะจะวู่วามไม่ได้นะในเดือนสิงหาคมนี้นะครับรายได้เนี่ยมันมาจากความละเอียดอ่อนรายได้เนี่ยของเรามันอาจผลงานก็ได้นะมันก็จะมาจากสิ่งที่เราให้ความเอาใจใส่กับมันนะครับ Knight of Cups นี่ยิ่งบ่งบอกถึงความพิถีพิถันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดที่ทำไปแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดกับถูกใจเรานะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของความถูกใจอะแต่ว่าผลลัพธ์เรื่องของการงานหรือการเงินเนี่ยโอเคแหละผมว่าผลน่ะของมันน่ะผลของงานเนี่ยออกมาดีแต่ความถูกใจเนี่ยก็คงไม่ได้แบบวิธีการหรือสิ่งที่เราทำอาจจะไม่ได้ถูกใจเรามากสักเท่าไหร่นะครับลืมเลยสำหรับ3กลุ่มนะครับดวงการงาน3กลุ่มเนี่ยท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานประจำแล้วก็ยังว่างงานอยู่นะครับเอาท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่าเดือนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับปัญหาต่างๆเรื่องราวเนี่ยมันมีเข้ามาวุ่นวายไปหมดแหละดาวไหลดวงไปตกอยู่ในเรือนมรณะผมว่า ก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของท่านหรือคือคนรอบตัวหรือ บริวารแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพเข้ามาทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยหยุดชะงักหรือมีปัญหามีความแปรปรวนมีความวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ปัญหาสุขภาพส่วนตัวโรคโควิดก็ส่วนหนึ่งจริงๆมันหนีไม่พ้นหรอกอยู่เรือนมรณะแล้วสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างเงี้ย เรื่องโรคโควิดก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังมีผลกระทบกับชาวลัคนาราศีมังกรแน่ๆนะครับท่านที่ทำธุรกิจอยู่ก็วุ่นวายหน่อยอาจจะต้องให้ลูกค้าเก่าที่ ดีลกันมานานลูกค้าเก่าที่มี power อะไรเงี้ยคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของงานเรื่องของเงินอันนี้ดูแล้วจะเป็นไปได้ดีกว่านะครับท่านที่ทำงานประจำ ตรงนี้ผมบอกเลยปัญหาน้อยสุดเพราะว่าเรื่องการงานการเงินเนี่ยคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังไงเราก็ยังได้ตังค์อยู่แล้วก็ เป็นช่วงเป็นเดือนที่เราอาจจะมีเรื่องความอึดอัดนะกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างนะครับดาวเดินแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายท่านที่ยังคงว่างงานและยังตกงานอยู่เดือนนี้เนี่ยนะก็คงยังเป็นเดือนที่เรื่องงานเนี่ยผมว่า ก็คงต้องประหยัดไว้ก่อน <laughs> อาจจะยังแบบยังโอกาสได้งานเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ไหมนะครับแต่ก็เอาหน่า คนที่ตกงานหรือคนว่างงานเนี่ยมันมีโอกาสหนึ่งนะคือผมพูดเสมออะเมื่อไหร่ที่เราตกงานเมื่อไหร่ที่เราว่างงานเนี่ยมันคือโอกาสที่เราจะได้เป็นเถ้าแก่ได้เป็นเจ้าของของตัวเองอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็พยายามกันละกันครับในช่วงเวลานี้เอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้เอาไปทำคลิปเพิ่มเติมให้เรื่อยๆแล้วก็จะมีคลิปดีๆอื่นๆนะแทรกๆเสริมๆกันเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะท่านที่ดูผ่านทางทั้งไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับถ้า Facebook ก็กด Follow ไว้ให้ด้วยนะครับที่แฟนเพจนะครับและถ้าดูทางช่อง YouTube เนี่ยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ